ขอถวายความเคารพ พระเดชพระคุณพระธรรมวัชรบัณฑิต ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อธิการบดี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ที่เคารพอย่างสูงครับ ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระทุกรูป ที่เข้ารับฟัง ธรรมบรรยายเสียงธรรมจากอภิธรรมโชติกะวิทยาลัย และขอเจริญพรท่าน รองสมหมายสุภาษิต และญาติโยมสาธุชนทุกท่านพร้อมกับ ขอเจริญพรปีใหม่ เนื่องจากวันนี้เป็นวันพุธแรกของขออภัยเป็นวันเสาร์แรกของปีใหม่ ที่เราได้มาเจอกันเป็นครั้งแรกแต่โดยลำดับ รายการเสียงธรรมนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สิบสี่แล้ว เป็นครั้งที่สิบสี่ ของรายการเสียงธรรมจากอภิธรรมโชติกะวิทยาลัย สำหรับหัวข้อธรรมในวันนี้ ได้ ตั้งชื่อหัวข้อไว้ว่า ให้ผู้อื่น กับให้ตนเอง อย่างไรเป็นกุศลมากกว่ากัน ก็เกี่ยวกับการให้ การให้เนี่ย ทางภาษาบาลีใช้คำว่าทานะ แปลว่าให้ ทางภาษาสภาวะหรือภาษาพระอภิธรรมเนี่ย ใช้คำว่าปริจจาคะเจตนา ซึ่งองค์ธรรมเนี่ยณเวลานั้นเนี่ย ที่เป็น เรียกว่าองค์ธรรมหลักก็คืออโลภะ เมื่อเป็นอโลภะ จิตก็ต้องเป็นมหากุศลจิต ที่มีทั้งอโลภะ มีทั้งอ โมหะ ถ้าเป็นญาณสัมปยุตคือถ้าเป็นการให้ ที่ประกอบด้วย ปัญญา มีความรู้ความเข้าใจ ว่าการให้นั้น ดีอย่างไรมีผลอย่างไร ไม่ใช่สักแต่ว่าให้ ตามตามกันมาหรือตามที่เคยทำมาตามที่คนอื่นแนะนำตามที่คนอื่นเขาให้ให้กัน แล้วก็ไม่ได้เป็นการให้สักแต่ว่า ตามประเพณีเป็นต้นนะ เรียกว่าไม่ใช่เป็นการให้ด้วยศรัทธาหรือความเชื่อเท่านั้นแต่เป็นการให้ด้วยศรัทธาที่มีปัญญาประกอบ อีกทั้งยังมีอโลภะ เมื่อมีอโลภะในณขณะให้เนี่ย สภาวะที่ตรงกันข้ามกับอโลภะโดยตรงก็คือโลภะ แปลความได้ว่าตอนที่เราให้เนี่ย เราจะไม่มีโลภะณตอนที่เรากำลังให้ก็ดีณตอนที่เรา วางแผนว่าจะให้ก็ดีณตอนที่เราให้เสร็จแล้วยังดีอกดีใจ ปลื้มปีติ กับการที่ตน ให้ทานได้สำเร็จไปแล้วก็ดี ในช่วงนั้นเนี่ย เราจะไม่มีโลภะ เป็นช่วงๆนะ แต่ถ้าหลังจากนั้นโลภะก็ อาจจะเกิดได้ตาม อารมณ์ที่จิตเรารับรู้ ทีนี้ การให้เนี่ยปกติทั่วไปนะ มันเป็นการให้ผู้อื่นนะ ปกติทั่วไป การให้ตนเองเนี่ย อาจจะมีคำพูด อาจจะมีโวหารสำนวนภาษา อย่างภาษาไทยเราเนี่ยมีนะให้ตนเอง อย่าง รองสมหมายเนี่ยให้ อ่าให้อะไรให้รางวัลตนเอง ด้วยการอะไรด้วยการไม่หยุดทำงานในช่วงปีใหม่ <laughs> ปีใหม่ก็ยังทำงานอยู่วันหยุดก็ยังทำงานอยู่เงี้ยนะให้รางวัลตนเอง ให้รางวัลตนเองนะสำนวนไทยเรา แต่ถ้าเป็นการให้ตามสำนวน ในพระพุทธศาสนาเนี่ยการให้เนี่ยมันคือการที่เรา บริจาค หรือสละ ของเรา ให้ไปยัง บุคคลอื่นที่ไม่ใช่เรา <laughs> อย่างนี้เรียกว่าการให้จริง เพราะอะไรเพราะว่าการให้เนี่ยมันคือการ ไม่มีโลภะณเวลานั้น การให้มันคือการที่เรามีอโลภะซึ่งเป็นเจตสิกฝ่าย เรียกว่าฝ่ายดี แต่ถ้าสมมุติว่าเราให้เราให้เราเองเอาของเราเองให้เราเองให้รางวัลตนเอง อ่าวันนี้เนื่องจาก เป็นวันเสาร์แรก ของปีใหม่ให้รางวัลตนเองหน่อย ทำอะไรให้รางวัลตนเอง อ่า ไป ซื้อของที่อยากได้ <laughs> ซื้อของที่อยากได้แล้วก็เอามาใช้เองมารับประทานเอง ตอนตอนไปซื้อของเนี่ย มันยังไม่ได้ตัดโลภะนะช่วงนั้นไม่ได้เป็นอะโลภะ ซื้อของเนี่ย มันมีจิตอยากได้ของ นะที่เป็นของคนอื่นที่เขาวางขายอยู่ แต่ว่ามันต้องมีการแลกเปลี่ยนเอาของเราเอาเงินตราของเราไปให้เขา แล้วก็เอาของเขาเขายื่นให้เรามาแลกเปลี่ยนเรียกว่าแลกเปลี่ยน กายวิกยะนะการซื้อขาย รูปิยะสังโวหาระ มันเป็นการซื้อขายมันไม่ใช่การ เอาเงินตนไปซื้อของมาให้ตนแบบนี้เขาไม่เรียกว่าให้ให้ให้ตนเองนะ แบบนี้ก็เรียกว่าเพิ่ม เพิ่มโลภะอีกแบบหนึ่งให้แก่ตนเองนะ ก็ถือว่าไม่ได้เป็นการให้ นั้นการให้ตนเองแม้จะมีสำนวนวาจาเป็นคำพูดอยู่ว่าให้รางวัลตนเอง ให้ ให้อะไร ให้อิสระแก่ชีวิตตนเอง ให้ความสุขแก่ตนเอง แม้จะใช้คำว่าให้นะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นการให้ ที่ตรงตามสภาวะ เพราะการให้ที่ตรงตามสภาวะ หรือที่ถูกต้องเนี่ย มันต้องเป็นการ ตัดโลภะในณขณะให้ มันต้อง มีอโลภะมาเกิดแทนที่ แต่นี่เราให้รางวัลเราเองมันยังมีโลภะอยู่นะโลภะในรูปแบบใหม่ แบบนี้ไม่เรียกว่าเป็นการให้งั้นประเด็นนี้เราก็ตัดไปได้เลย เอาแล้วตั้งคำถามมาทำไมเนี่ยหัวข้อธรรมเพื่อ เพื่อ อธิบายไงเรียกว่าแถลงไข ให้เข้าใจได้อย่างถูกต้องว่าการให้เนี่ยมันเป็นการให้ของเราไปยังบุคคลอื่นโดย ไม่มี พันธะ นะไม่มีข้อผูกพัน ไม่มีข้อแม้ใดๆให้ขาด ต้องเป็นการให้ขาดด้วยนะ ถ้าให้แล้วเออเราให้แล้วเดี๋ยวเราจะได้ลดหย่อนภาษีไม่ไม่ผูกขาดเท่าไหร่นักนะมันยังมี อ่าเรียกว่าผูกมัด พ่วงการลดหย่อนภาษี ให้นี่ต้องให้ขาดเลย ให้ขาดเลยนะ ไม่ต้องไปเลี้ยวแล ไม่ต้อง ไม่ต้องไปหวังผล มันมีผลแน่นอน เพราะว่าตอนให้ทานใดๆเนี่ย มันเป็นตอนที่โลภะเราไม่เกิด มันเป็นตอนที่อโลภะเจตสิกชนิดดีเกิด แปลว่าจิตเราณขณะนั้นเป็นกุศลจิต เมื่อจิตเราเป็นกุศลจิต มันก็เป็นกุศลกรรม เมื่อมันเป็นกุศลกรรม เดี๋ยวมันก็จะมีกุศลวิบาก คือ ผลดีๆ มาเกิดขึ้นกับเรา เพราะเราเป็นผู้ สร้างกรรมที่ดีนั้น เพราะเราเป็นผู้สร้างกุศลกรรมนั้น หลักการมันจะเป็นอย่างนี้นะ ก็หนีไม่พ้นคำที่จะต้องพูดอยู่เสมอๆว่า แม้ผู้ที่ เรียนพระอภิธรรมจบไปแล้ว ก็ยัง ต้อง เอ่อ กลับมา เรียนทบทวน เสริมความรู้ความเข้าใจ ให้กระจ่าง ให้บริบูรณ์ให้มากยิ่งขึ้นนะ ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้ศึกษาเนี่ย ยังไงก็ต้องศึกษานะ อันนี้ด้วยความหวังดีนะ ไม่ได้ต้องการตัวเลขมากมายนะ อาจารย์สมหมาย ด้วยความหวังดีอยากให้ทุกท่านมีความรู้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าในส่วนของพระอภิธรรมปิฎก ลองสมหมายเมื่อวานเนี่ย ผู้อำนวยการโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์เนี่ย สมัครเรียนเป็น นักศึกษาพระอภิธรรมอาตมาเลยนะ ผอ.สมัครเรียนในเรื่องใหญ่เลยนะ ต้องรีบรับไว้นะ อาตมาชวนจนได้อะใครที่สนิทอาตมาบอกโอ้ยไม่เรียนได้ไงเกิดมาแล้วเป็นมนุษย์แล้วเป็นพระแล้ว เป็นประโยคเก้าแล้วเป็นผอ.แล้ว ต้องเรียนมันเป็นความรู้ พอเรามีความรู้แล้วเนี่ย คิดก็ถูกพูดก็ถูก ทำก็ถูกมันถูกไปหมดเลยนะเพราะเรามี เรียกว่า อ่าเรียกว่าเส้นเลน ชีวิต เหมือนเรานั่งรถไปบนถนนเนี่ย ถ้ามันมีแค่สองเลนนะ เลนซ้ายกับเลนขวา เราก็ต้องอยู่เลนซ้ายตลอด ยกเว้นว่า เลนขวาว่างเราก็ แซงไปแล้วก็ชิดเลนซ้ายปกติ การที่ถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจ ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เท่ากับว่าเราใช้ชีวิตที่อยู่ใน กรอบอยู่ในเลน อันตราย จะน้อยมากนะ แม้เราจะอยู่ในเลนของเราแต่บางทีมันอาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นอันนี้เป็นเรื่องที่ เรียกว่าสุดวิสัย ถ้าภาษาสภาวะเรียกว่าเป็นเรื่องของ กรรม กรรมเก่าที่เราสร้างไว้นั่นแหละมันส่งผล อยู่ในขอบเขตอยู่ในเลน ของตนเองแล้วยังเจออันตราย เข้ามาหาอย่างเงี้ยนะสุดวิสัย แล้วจะทำยังไงก็ รับไปเต็มๆรับพอใจเนี่ยรับไปเต็มๆนะ อย่าไปมองว่าไม่รู้หรือไง ข้าพเจ้าเป็นพระ ไม่รู้หรือไงข้าพเจ้าเป็นรองผอ.นะนะท่านสมหมาย ไม่รู้หรือไงข้าพเจ้าทำงานทุ่มเท แก่มจรแก่สถาบันแก่พระพุทธศาสนา มาสร้างปัญหาให้กับ ข้าพเจ้าได้อย่างไรเนี่ยอย่าไปบ่นอย่างนั้นนะอย่าไปคิดอย่างนั้นนะ จำไว้เลยว่าถ้าไม่ใช่ของที่เราเคยทำไว้ จะไม่มีอะไรมาเกิดกับเราเลยนะ เมื่ออะไรเกิดกับเราเนี่ยให้เรายอมรับไว้เลยว่าอ๋อมันเป็นของเราถ้ามันเป็นของเขามันก็ไปที่เขา ที่มาหาเราก็เป็นของเราจบเลยนะรับได้จะเบา รับไม่ได้จะหนัก ต้องรับให้ได้ แต่ไม่ต้องไปเรียกว่ายื่นมือรับ นะไม่ต้องอยู่เฉยๆนี่แหละเดี๋ยวมันก็มาถ้าถึงเวลาที่กรรมเก่าเราสร้างไว้มันส่งผลให้มันมาแน่ หนีไม่พ้น ดังนั้นเกี่ยวกับ การให้เนี่ย ต้องเป็นการให้ของตนเองไปยังบุคคลอื่น เพราะอะไรเพราะว่า คำว่าทานะที่แปลว่าให้เนี่ย ในภาษาสภาวะ ท่านให้คำอธิบายไว้ว่าปริจจาคะเจตนา ก็คือเจตนาความตั้งใจที่จะสละความตั้งใจในขณะสละ สละด้วยความตั้งใจเสีย เรียกว่าไม่ใช่เสียสละนะ สละซึ่งสิ่งของของตน ไปยังบุคคลอื่นให้ไปยังบุคคลอื่นด้วยความตั้งใจดี เป็นความตั้งใจดีนะเพราะว่าเดิมทีเนี่ย ของเราเนี่ย เราหามาด้วยโลภะ นะของที่เรามีเนี่ยเราหามาด้วยโลภะยกเว้นบุญนะ ยกเว้นบุญเนี่ยเราไม่ได้มาด้วยโลภะแต่ก่อนที่จะทำบุญเราอาจอยากจะทำบุญอยากจะ อ่าเป็นคนมีบุญอยากจะเป็นคนได้รับผลของบุญถ้าอยากเนี่ยมันยังมีโลภะแต่เวลาทำจริงแล้วเนี่ย ขณะที่ทำบุญทำกุศลใดๆจริงอยู่เนี่ย มันจะไม่มีโลภะเกิด มันก็ต้องอาศัยโลภะบ้างนะ อกุศลังธัมมังปฏิจจะ อกุสโลธัมโมอุปชติ เหตุปัจจยานะ ลักษณะเนี้ยในปัฏฐานนั้นจะบอกไว้ แต่ว่าถ้าจะให้ดีที่สุดเนี่ย เวลาเราจะทำความดีใดๆเนี่ย ไม่ต้องไป มีความอยาก ไม่ต้องไปหวังผลใดๆนะ แต่ถ้ามีคนถามว่าทำทำไมเนี่ย ความดีอ่ะ ทำทำไมอ่ะ บุญ ตอบไปเลยว่า เพราะมันเป็นบุญ เพราะมันเป็นความดี พยายามอย่าใช้คำว่า เพราะอยากทำบุญ เพราะอยากทำความดี เพราะอยากได้รับผลของบุญ เพราะอยากได้รับผลของความดี อย่ามีคำว่าอยากนะ มันก็จะเป็นที่รู้กันว่า อ๋อ เขายังมีความอยากอยู่ แต่ถ้าไม่พูดล่ะ ไม่พูด แม้มันจะอยากอยู่ แต่คนอื่นเขาไม่รู้ มันก็อาจจะไม่อยากก็ได้นะ เราก็ต้องอาศัยฝึกเอาแบบนี้แหละ นะ ฝึกเอาแบบนี้แหละ อย่างวันนี้นะ ท่านรองสมหมายญาติโยม ที่รับฟังอยู่ เช้าวันนี้อาตมา ไปทำบุญใส่บาตรหน้าบ้านโยมแม่ แล้วก็มีโยมแม่ มีโยมพี่ โยมน้อง โยมหลาน โยมเหลน เป็นหลวงตาแล้วนะ อาตมาเนี่ย หลวงตา ลูกของหลานเขาเรียกอาตมาหลวงตา หลวงตา มันก็ดีนะ มันเตือนเราดี หลวงตา หลวงตา เรานี่มันแก่แล้ว ถ้าไม่มีใครเรียกอย่างนี้ นึกว่ายังไม่แก่ ไม่แก่เนี่ยมันไม่ชราหรอกนะ แต่ว่ามันชราใจ มันประมาท เวลามีคนเรียกเนี่ยนะ ท่านรองสมหมาย เขาเรียกลุงนี่ต้องยิ้มเลยนะ นะ ไม่ต้องให้เขาห้าพันก็ได้นะ เขาเรียกลุงไม่ต้องให้ห้าพัน ยิ้มก็โอเคแล้ว นะ ไปทำบุญตักบาตรมาจะทำทุกปี นะ ก็ บุญที่ได้จากการ ใส่บาตรพระ นิมนต์ไว้สิบรูปแต่ท่านมาแค่เก้ารูป บุญใดที่ได้จากการใส่บาตรที่ หน้าบ้านโยมแม่วันนี้เช้าวันนี้นะก็มอบให้ ทุกรูปทุกท่านได้มี ส่วน ในการได้รับผลได้รับบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับ แบ่งกันแบ่งกันนะ ชาติหน้าฉันใดเราจะได้ร่วมมือร่วมใจกัน เผยแผ่พระพุทธศาสนาเช่นนี้อีก แล้วก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยม เพื่อนด้วย นะเพื่อนที่เรียนมาด้วยกัน ก็ถือโอกาสหนึ่งปีไปหนึ่งครั้งนะท่านรองสมหมาย โยมแม่ก็แปดสิบสี่แล้ว ก็ ต่อไปอาจจะไป ถี่หน่อยนะ จะอ้างว่า
ก็ ใกล้เคียงเอ่อ
อ่า ใช่
ครับก็ใกล้เคียงกันแปดแปดสี่แปดห้าเลยครับ
นั่นแหละโอ้โห
ไม่ได้ไปเลย
ต้องไปท่านรองสมหมายต้องไปนะ คืออาตมาคิดอย่างนี้นะไม่ได้ไม่ได้คุยแล้วเนี่ย <laughs> บรรยายธรรมอาตมาคิดอย่างนี้คิดว่า ถ้าท่านไม่อยู่แล้วหรือถ้าท่านเสียชีวิตไปเนี่ยเรามานั่งเสียอกเสียใจร้องห่มร้องไห้เนี่ยมันไม่มีประโยชน์เลยนะ เราต้อง ไปในช่วงที่ท่าน ยังมีลมหายใจยังสื่อสารยัง เห็นเราได้ยังพูดคุยกับเราได้อะไรได้ไง คนไปคนไปไม่ว่าใครนะ ที่ยังมี บุคคลที่เป็นบุพการีของตนเองอยู่ยังมีบุคคลที่เป็น ครอบครัว ของตนเองอยู่เนี่ยไม่ว่าเขาจะเป็น สามีไม่ว่าจะเป็นภรรยาไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลาน เรามีโอกาสเนี่ยควร ติดต่อสื่อสารเอาไว้ แม้ไม่สะดวกที่จะเดินทางอย่างท่านรองสมหมายเนี่ย โอ้โหนะบุรีรัมย์ใช่ไหม บุรีรัมย์มันไกลนะอย่างระยองอาตมานี่ สามชั่วโมงเลย สามชั่วโมงโดยประมาณ
ก็บุรีรัมย์
สมัยนี้
ที่ผมก็สามชั่วโมงครึ่งครับ
นะ อ๋อสามชั่วโมงครึ่งก็ไกลอยู่เหมือนกันนะนั่งรถไปกลับก็เจ็ดชั่วโมงแล้ว ก็ใช้ เครื่องมือสื่อสารให้ทันในในยุคสมัยนี้ให้เป็นประโยชน์ ช่วงที่อาตมาไม่ได้ไปก็ คุยกับโยมแม่ผ่านวิดีโอคอล โยมแม่ท่านก็เห็นหน้าก็เหมือนกับเห็นตัวจริงอะนะ มันก็ยังดีนะยังดี คิดเสียแต่ว่า ถ้าสมมุติไง ท่าน สิ้นชีพไป และก่อนหน้านั้นเราไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่ได้สนทนากับท่านเนี่ยเราจะมาเสียใจเนี่ยมันไม่มีประโยชน์จริงๆนะ คำพูดนี้ความรู้สึกนี้เนี่ย ได้ครั้งแรก สมัยที่ อยู่ที่ประเทศเมียนมาปีสุดท้ายนะ ปีที่สิบแปด เนื่องจากหลวงพ่อที่ เป็นผู้ทรงพระไตรปิฎกรูปที่สี่ ท่านไม่สบายท่านเป็นมะเร็ง แล้วก็จำเป็นจะต้องติดตามท่านมาเป็นล่ามที่ประเทศไทย ท่านพูดอยู่คำหนึ่งท่านบอกว่า คนเราเนี่ยมันต้อง ช่วยเหลือกันในตอนที่ มีชีวิตนี่แหละ ในตอนที่ ไม่สุขไม่สบายนี่แหละ ถ้าตายไปแล้วจะมาจัดงานศพใหญ่โตมโหฬารเนี่ย มันไม่มีประโยชน์กับคนที่ตายไปแล้วเลยนะ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาเราก็ไม่รู้ว่าเขาไปเกิดเป็นอะไรอยู่ที่ไหนเขาได้รับหรือไม่ได้รับเราก็ไม่รู้ ต้องทำให้เขารับรู้ในช่วงที่เขามีชีวิต คำนี้จำมาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็จะจำตลอดไปแล้วก็พยายามจะ ดำเนินตามคำที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อผู้ทรงพระไตรปิฎกท่าน ท่านพูดไว้ด้วยความที่ เป็นล่ามแล้วก็เป็น ขออภัยเป็น ประมาณเลขาส่วนตัวของหลวงพ่อด้วยไง เราก็จะได้ยินได้ฟังคำสอน คำแนะนำประสบการณ์ที่ท่านได้มาตั้งแต่เป็นเณรจนถึงเป็นผู้ทรงพระไตรปิฎกเป็นเจ้าวาดมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายนะเหล่านี้มันเป็นประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะ เมื่อการให้ ทางพระพุทธศาสนาเนี่ยมันเป็นการให้ผู้อื่นไม่ใช่การให้ ตนเอง ดังนั้น การให้ผู้อื่นเท่านั้นจึงเป็นบุญเป็นกุศลการให้ตนเองอย่างที่ได้อธิบายในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย ยกเว้นว่านะ เราให้โอกาส ภาษาไทยเราใช้คำว่าให้ ให้โอกาสตนเองในการอะไร ในการทำความดีถ้าอย่างนี้โอเค แต่ไม่ใช่ฐานะนะการให้โอกาสตนเองเนี่ยไม่ใช่ฐานะนะเพราะฐานะเนี่ยมันต้อง มันต้องเป็นสภาวะที่ตัดโลภะได้ มันต้องเป็นสภาวะที่ สร้างอโลภะเกิดขึ้นมาได้นะ มันจึงเป็นประเด็นไงก็เลยเอาหัวข้อนี้ มาเป็น หัวข้อ ธรรมบรรยายเสียงธรรมจากอภิธรรมโชติกะวิทยาลัยสำหรับวันเสาร์ที่ หก มกราคม ซึ่งเป็นครั้งที่สิบสี่ มาตามลำดับนะแต่เป็นครั้งแรกครั้งที่หนึ่งของ ปีใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าเราเข้าใจหลักการหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาจากการที่เราศึกษา จากการที่เราใส่ใจสนใจจากการที่เรา ฟัง เราสนทนาเราตรึกนึกคิดอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันจะมีความกระจ่างในใจก็คือมีปัญญาเกิดขึ้นในจิตใจของเรา ซึ่งหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่ต้องพิสูจน์ แม้พระพุทธเจ้าท่านจะตรัสว่าเอหิปัสสิโก ประมาณว่าสามารถพิสูจน์ได้จริงเท็จอย่างไรเนี่ยมาพิสูจน์ได้เลย แต่สำหรับ อาตมาเนี่ยอาตมาไม่พิสูจน์นะ อาตมายอมรับเลย ยอมรับแต่ไม่ใช่ว่า ใครมาพูดมาอ้างว่านี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้ายอมรับโดย ดุษณียภาพไม่ใช่นะ เราศึกษาค้นคว้า พอเขาพูดมาเนี่ยเราก็จะเอาตำราที่เราศึกษามาเปิดค้นดูว่ามันมีในตำราหรือไม่อย่างไร ถ้าหายังไม่เจอก็ยังไม่การันตีว่าไม่ใช่หรือเชื่อไปเลยยัง ก็ติดตามค้นหาจนกว่าจะเจอ แต่ถ้าเป็นข้อมูลที่เราศึกษามาแล้วเนี่ยเราการันตีได้ทันทีว่าใช่ไม่ใช่ ดังนั้นการศึกษาเรียนรู้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ซึ่ง ยุคนี้สมัยนี้เนี่ยมองว่าไม่ใช่เรื่องยากแล้ว เป็นเรื่องง่ายที่สุดด้วยซ้ำ นะต่อให้วันนี้ ท่านที่ เข้าซูมอยู่เป็นประจำ วันนี้ไม่สะดวก ก็สามารถ ฟัง YouTube ย้อนหลังที่รองสมหมายท่าน บันทึกแล้วก็ทำเป็น YouTube ไว้ให้ มันขึ้นอยู่กับเรานั่นแหละว่าเราจะฟังหรือไม่ฟัง มันขึ้นอยู่กับเรานะชีวิตเรานะอย่าลืมนะ ชีวิตเรานะ เราต้องให้โอกาสที่ดีต่อชีวิตเรานะ แล้วก็ภพชาติปัจจุบันที่เราเป็นมนุษย์ด้วยเป็นชาวพุทธด้วยเป็นพระด้วย แล้วก็มีโอกาสดีๆได้ทำความดีจริงด้วยได้รับผลของความดีที่ตนทำไว้ก่อนหน้านี้นั่นจริงด้วยก็ตามแต่ แต่นะภพชาติปัจจุบันไม่ได้การันตีภพชาติต่อไปว่า เมื่อภพชาตินี้เป็นมนุษย์เป็นชาวพุทธเป็นนักบวชในพระพุทธศาสนา อย่างไรภพชาติหน้าก็ต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างต่ำไม่ใช่นะ ว่ากันภพต่อภพภพต่อภพนะ สิ่งที่จะการันตีเนี่ยคือบุญกับบาปเท่านั้น บุญการันตี เรียกว่าเซ็นสำเนาถูกต้อง ในด้านความดี ให้แก่ผู้ที่ทำความดีให้แก่ผู้ที่มีความดี ส่วนบาปเนี่ยการันตีหรือเซ็นสำเนาถูกต้องรับรองยืนยันว่า ผู้ที่ทำความชั่ว ก็จะได้รับผลของความชั่วเพราะตนเป็นผู้ทำความชั่วอันนี้แน่นอนเลยนะ มีอยู่สองอย่างบุญกับบาป แต่ท่านทั้งหลาย ต้องเน้น ในการทำแต่ความดีความชั่วเราทำมาเยอะแล้ว น่าจะพอสมควรได้แล้วอ่ะนะ พอสมควรได้แล้วนะเรียกว่าหยุดได้แล้วนะ ป่านนี้แล้วต้องรู้ได้แล้วว่าโอ้มันชั่วจริงๆอย่าไปเห็นดีกับความชั่วนะต้องเห็นดีกับความดีนะ ดังนั้น สำหรับ เสียงธรรมจากพิธรรมโชติกะวิทยาลัยในค่ำคืนนี้ในหัวข้อว่า ให้ผู้อื่นกับให้ตนเองอย่างไรเป็นกุศลมากกว่ากันตอบว่าให้ผู้อื่นเป็นกุศล ให้ตนเองเนี่ยต้องมาดูรายละเอียดว่าให้อะไรอย่างให้โอกาสดีๆแก่ตนเองในการทำความดีนี่ เป็นการ มีเมตตาก็ว่าได้นะเป็นการ ละโทสะก็ว่าได้นะแต่ว่า ไม่เรียกว่าทานะ ไม่เรียกว่าเป็นการให้ตามสำนวนทางพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะสำนวนทางพระอภิธรรมปิฎกทางสภาวธรรม ทางสภาวธรรมการให้เนี่ย เป็นการสละ สิ่งของของตนไปยังบุคคลอื่นเท่านั้นก็ขอเจริญพร ทุกท่าน ที่ ตั้งจิตตั้งใจในการรับฟังหลักทางหลักธรรมคำสอน ที่ได้บรรยาย ในวันเสาร์นี้จึงขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านเป็นผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากทุกโศกโรคภัยใดๆใดๆทั้งสิ้น สมปรารถนาในทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ จิต ปรารถนาไว้ ได้รับอานิสงส์ผลบุญที่บำเพ็ญไว้ด้วยตนเองนั้นๆโดยเร็วพลันและมีโอกาส ในการบำเพ็ญกุศลความดีให้แก่ชีวิตตนเองและสังคมสืบไปโดยทั่วหน้ากันทุกๆท่านเทอญ